ก่อนหน้านี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็โดนพรีเมียร์ลีกตั้งข้อหาละเมิดกฎการเงิน 115 ข้อระหว่างปี 2009 ถึงปี 2018 เลยก็คาดว่าจะมีการพิจารณาในอนาคตใกล้นี้แล้ว แต่ว่าลุยปินโตครับแฮกเกอร์ชาวโปรตุเกสออกมาขู่ว่าเตรียมที่จะปล่อยเอกสารลับที่แฮกมาจากอีเมลของสโมสร แล้วจะเป็นหลักฐานเอาผิดแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าทำผิดกฎการเงินหรือว่า Financial Fair Play แบบชัดเจน ย้อนกลับไปปี 2018 ปินโตครับเคยเผยแพร่เอกสารบางส่วนที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ทำผิด ก็คือเรื่องสัญญาของโรเบโต มันชินีอดีตกุนซือชาวอิตาเลียนครับ แล้วก็มีเรื่องของการจ่ายค่าภาพลักษณ์ให้กับยายาตูเร่อดีตกองกลางด้วย และยังมีรายได้จากสปอนเซอร์แบบไม่โปร่งใส แต่เอกสารนี้สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าเคยใช้เพื่อฟ้องเอาผิดแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้ว แต่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ซึ่งสุดท้ายพวกเขาก็รอดจากการโดนลงโทษเนื่องจากที่มาของหลักฐานเนี่ยมันไม่ถูกต้องจากการตัดสินของศาลกีฬาโลก ขอขอบคุณที่รับชม TNN สปอร์ต แล้วอย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อที่คุณจะไม่พลาดรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายที่น่าสนใจครับ